อ่ะ กราบสวัสดีทักทายแซมไซเมป่าบังโผนสุภูสุคนครับ ห่างหายกันไปนานเนาะก็กลับมาพบกับช่องอีแตะพะซิ่งเนาะ คลิปนี้คลิป การถ่ายทำคลิปข้าวนาปรังปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ มาจบที่นาอีแตะพะซิ่งเนาะ ก็คลิปนี้ผม มาเก็บเกี่ยวข้าวนาปรังแล้วเนาะหลังจากที่เดินตามรถเกี่ยวมา สามสี่ วันไม่ได้ถ่ายคลิป คลิปนี้ก็มาลงที่แปลงนาใหญ่ของอีแตะพะซิ่งเนาะแปลงนาผืนนี้ก็ อยู่ประมาณ นั่นแหละ <coughs> ที่นา ยี่สิบห้า ไร่เนาะแต่ทำข้าวไม่หมดเนาะด้านบนเนาะทำช่วงด้านล่างแต่ว่าข้าวผมเองนี่ก็ หมากผลไม่มี ได้อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะว่า น้ำมัน ดินมันแห้ง น้ำมันไม่พอเนาะสำหรับข้าวผมเอง มันเป็นข้าวที่ ออกรวงมาแล้วก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่มีหมากมีผลที่จะเก็บผลผลิตได้เต็มที่เต็มร้อยเนาะได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับปีแรกของการทำนาปรังที่ไร่ สอสิงห์ทองหรือไร่แต่พะซิ่งเนาะ คลิปนี้ผม <coughs> พามาชมสิ่งที่ การทำนาแล้วทีนี้ระบบน้ำที่ไร่ของผมมันไม่สมบูรณ์ น้ำมัน ไม่ได้ดังที่ตั้งไว้เนาะเนี่ยครับ ก็ได้ทีมงานรถเกี่ยวข้าวมาเก็บเกี่ยวให้เนาะ ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นสำหรับปีนี้ ทำยังไงได้ในเมื่อเราทำไปแล้วแล้วก็ได้น้อยได้มากก็ <coughs> เอาเท่าที่เอาได้เนาะ เพราะว่า หลังจากที่ฝนตกตั้งแต่เดือน <coughs> มีนาคมเนาะประมาณกลางเดือนมีนาคมหลังจากนั้นมา โซนบ้านหนองหลวงบ้านผมเองเนี่ยไม่มีฝนลงมาให้เลยทีนี้น้ำเขาก็ เขาเลิก ไม่ปล่อยให้แล้วเนาะ ไม่ปล่อยน้ำให้แล้วเขาก็เลย <coughs> ก็เลยข้าวก็เลยชะงัก เพราะว่าข้าวมันเกิดล่าช้ากว่าเพื่อน <coughs> ที่เราหว่านข้าวนาปรังเนี่ยดินมันแห้ง เราไถไม่เข้า ดินก็แห้งเราก็ อยากลองดูเนาะคำว่าอยากลองดูที่นาว่ามันจะ ทำได้ไหม น้ำจะมาถึงไหม ระบบน้ำมันมาถึงครับแต่การปล่อยน้ำ ปล่อยลงรูท่อไม่เกิน สามสี่ วันก็ปิดแล้วก็ดินเรา เป็นพื้นที่นาใหญ่เนาะดินยังไม่อุ้มน้ำยังไม่อิ่มน้ำเลย น้ำปล่อยมาวันหนึ่งก็วูบหายไปแล้ว แล้วก็ไม่เกิน สองสาม วันปล่อย แล้วก็ไป ปิดรูท่อน้ำ ติดตัวท่อน้ำ น้ำผมก็เลยไม่ได้เต็มที่กับเขาเนาะ แต่ว่าปีหน้าผมนู่นแหละครับ ตรงจุดนู่นที่ผมสร้างไว้เนาะ ก็จะใช้เป็นระบบพลังงาน แสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์เนาะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูเนาะ มันจะซูม ขึ้นได้ไหม นู่นครับ เถียงที่ไร่แต่ปลาซิ่งเนาะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นห้วยเนาะ ทีนี้ผมจะหาทุนมาทำ เป็นพลังงานแสงอาทิตย์ดึงน้ำเข้านาตัวเองแล้วทีเนี้ย คือเราไม่ต้องไปรอน้ำจากเครื่องใหญ่เขาเนาะ สำหรับปีแรกในการทำก็ถือว่า ได้อยู่เนาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผลผลิตนะ สำหรับผลผลิต <coughs> ปีหน้าแก้มือใหม่ สำหรับปีนี้ก็สำหรับนาแปลงใหญ่ของผมแปลงนี้เนาะ หลังจากที่ถ่ายช่วงที่ <coughs> ข้าวกำลังเกิดเนาะ จนถึงได้เก็บเกี่ยวตอนนี้ก็ ผ่านไป มกราคมกุมภามีนาเนาะ ตอนนี้เข้าเดือนเมษาเนาะ ประมาณวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ เมษาแล้วก็ ผมก็ได้เก็บเกี่ยวเนาะ ของผมเป็นเจ้าสุดท้ายเนาะ สำหรับการเก็บเกี่ยวข้าวนาปรังเนาะ มาจบที่นาผมเองนาแปลงใหญ่เนาะ รอจน จะมีเม็ด สุก เป็นบางเม็ด เม็ด นอกนั้นจะติดเขียวหมด เพราะว่า ข้าวมัน สุกไม่พร้อมกันเนาะ เนี่ย แต่ละรวงก็จะมี เม็ดเขียวด้วยนะ แต่ละรวงข้าว ส่วนมากจะติดเขียวหมดแล้วครับ เพราะว่าข้าวมันออกรวงไม่สม่ำเสมอ น้ำมันไม่ ไม่พอเนาะ น้ำมันไม่พอ สำหรับการทำ นาปรังนะครับ <coughs> ปีนี้ก็ <coughs> ได้เท่าที่เอาได้เนาะ ปีหน้าว่ากันใหม่ครับ <coughs> สำหรับราคาข้าวก็ถือว่าโอเคเลยเนาะ สิบสองบาทยี่สิบ สิบสองบาทสี่สิบเนาะ สำหรับข้าวนาปรังนะครับ เป็นพันธุ์ข้าวมะลิร้อยห้าเนาะ มันก็จะมีราคาขึ้นมาหน่อย สำหรับโซนอำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์นะครับ ส่วนบ้านผมมันจะเป็นพันธุ์ข้าวมะลิร้อยห้าเนาะ <coughs> เนี่ยครับ พันธุ์ข้าว เนี่ย ก็ สุดท้ายท้ายสุดละสำหรับทีมงานรถเกี่ยว คูโบต้า มาทำการเก็บเกี่ยวข้าวนาปรังให้เนาะ ก็ <coughs> จะได้กลับบ้านแล้วสำหรับการมาเกี่ยวข้าวนะ ปีหน้าค่อยเจอกันใหม่ ปีนี้ก็หลังจากนี้ก็ จะทำการไถหว่านข้าวนาปีต่อเลยเนาะ สำหรับโซนบ้านผมโนนารายไม่มีฝนสักเม็ดเนาะบ้านหนองหลวง รอมาเป็นเดือนเลยเป็นหลายเดือนเลยไม่มีฝนลงมาให้ หลังจากที่ ทำข้าวนาปรังมาตั้งแต่เริ่มต้น ก็ทุกเจ้าก็เสร็จกันหมดแล้วเนาะเหลือแต่แปลงของผมสุดท้ายท้ายสุดเลยเก็บ เกี่ยวเสร็จก็ล้างรถกลับบ้าน อืม ถ้าข้าวผมมันได้ น้ำเลี้ยงมันก็จะได้เมล็ดได้หมากได้ผลพอได้ <coughs> เลี้ยงกันต่อไปได้เนาะนี่ไม่ได้ก็ อ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ